น้องเพชร
สวัสดีค่ะพี่แพม
ค่ะ Welcome to Pam Covey Home and Finance นะคะ แพมเป็น Realtor อ่า Real Estate Agent นะคะ แล้วก็ Real Estate Investor อ่าวันนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราก็คือน้องเพชรนะคะ น้องเพชรเป็นอ่า loan อ่าเจ้าหน้าที่ Loan Officer นะคะที่ ก็คือน้องเขาก็ทำได้ทั้ง ห้าสิบ รัฐนะคะ ก็คือให้ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องเพชรเขาแนะนำตัว แต่อยากจะแนะนำนิดนึงว่าน้องเพชรนี่เขาก็มีช่อง YouTube Channel ของน้องน้องเพชรเองนะคะ ช่องอะไรคะ
อ่าเพชรใช้ชื่อว่ากู้ซื้อบ้านในอเมริกาค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วก็หรือว่า search หา name นะคะ น้อง Paige Park นะคะน้องเขาให้ความรู้ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีแพมก็เข้าไปอ่าน <chuckles> ในเพจของน้องอ่าใน
ว้า
YouTube ของน้องเหมือนกันเข้าไปฟังนะคะ ได้ความรู้ดี แล้วก็แพมก็ลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามน้องเขาใน YouTube นะคะ เอาละค่ะ น้องเพชรอ่าวันนี้อ่าอยากจะมาคุยเรื่อง FHA Loan นะคะ เพราะว่าในสถานการณ์ตลาดบ้านตอนนี้นะคะอ่า FHA Loan รู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่เหมือนลูกเมียน้อยหรือลูกถูกทิ้งยังไงไม่รู้เวลา offer ไปลูกค้าของพี่นะคะ ก็คือเขาก็ไม่รับ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็รู้ด้วยเหตุผลนะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันยากหรือว่ามีข้อจำกัดของในเรื่อง loan นะคะ ก็เลยอยากจะให้อ่าน้องเพชรเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าคนที่ใช้ FHA Loan เนี่ยคือประเภทไหนยังไงก็คือ credit score เขาเป็นยังไง แล้วก็คือเขาควรจะใช้ไหม หรือว่าควรจะปรับตัวเองให้ไปเป็น loan อื่นดีนะคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวนะขอแนะนำตัวเองก่อนคือเพชรเป็นพนักงานสินเชื่อนะคะทำอยู่กับธนาคารแล้วก็คือ license ทั่วทั้งห้าสิบรัฐเลยนั่นแหละแล้วก็สามารถแบบให้คำปรึกษาได้ตลอดเลยถ้าใครแบบสนใจอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโทรมาถามโดยที่ไม่ต้องใช้บริการเพชรก็ได้ไม่มีปัญหาเลยคราวนี้เรื่องของ FHA loan ใช่ไหมคะอ่าคือเพชรเนี่ยไม่ใช่คนที่แบบโอ้โหทำ FHA เยอะมากทำทุกวันหรือว่าแบบจะต้องมีปิด FHA ทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเพชรจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วทำไมมันถึงอ่าทำไมเพชรถึงไม่ทำอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราเข้าเรื่อง guideline ของ FHA ก่อนอย่าง FHA นะคะมันไม่ได้แปลว่า first time home buyer หรืออะไรยังไงหมายความว่าคนที่จะซื้อเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็น first time home buyer ก็ได้ไอ้ข้อดีของ loan ตัวนี้นะคะคือเราสามารถเริ่มดาวได้ตั้งแต่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็นคอนโดนะคะเป็น single family อ่าแล้วเราก็สามารถอ่าทำ two family จนถึง four family ได้ก็คือดาวแค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์คราวนี้นะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันจะไม่มี income restriction หมายความว่าเราสามารถแบบมีรายได้แบบโอ้โหเป็นแสนเป็นล้านก็สามารถใช้ FHA ได้ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องมี
อืม
credit score สูงมากค่ะก็คือเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณห้าร้อยแปดสิบนะคะส่วนเรื่องของ debt to income อย่าง ที่เพชรทำบ่อยๆนะคะ อย่างเช่น Jumbo Loan หรือว่า Conventional Loan เนี่ย debt to income จะอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์หมายความว่าถ้าเงินเดือนอยู่ที่เดือนละ หมื่น ใช่ไหมคะ สามารถ ไปก่อหนี้ยืมสินรวมทั้งจ่ายค่าผ่อนบ้านได้ไม่เกิน สี่พันสามร้อย แต่ว่าถ้าเป็น FHA เนี่ย เราจะสามารถผ่อนได้สูงมากกว่านั้นเป็นแบบ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วแต่ ก็ตีไปง่ายก็คือถ้าเงินเดือนของเราสมมุติว่าเป็นพนักงานนะคะ เป็นเงินเดือนก่อน tax อยู่ที่ หมื่น ใช่ไหมคะ เราจะสามารถไปผ่อนบ้านได้ถึงเดือนละ ห้าพันห้าร้อย แต่จริงๆ FHA นะคะ เวลาที่เราจะกู้เนี่ย มันก็จะมี เขาเรียกว่า loan limit หมายความว่าเราไม่ได้เราไม่สามารถที่จะใช้ FHA แล้วก็จะกู้ได้ถึง ห้า ล้าน คือมันไม่ได้เป็นโปรแกรมที่ดีไซน์ออกมาเพื่อให้แบบลูกค้ากลุ่มที่จะซื้อแบบ luxury home หรืออะไรอะไรประมาณนั้น คือมันเป็น โครงการที่เขาอยากให้ คนได้มีสิทธิ์เป็นเจ้าของบ้านมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ อันเนี้ยมันจะเป็น มันถือว่าเป็น loan program ที่มีความเสี่ยงน้อย หมายความว่ามันเป็นโปรแกรมที่มี federal back ไว้อะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราพูดถึงเข้าของเรื่องการจ่ายตังเรื่องข้อเสียเป็นเรื่องเดียวกันเลยก็คือว่าอย่าง FHA เนี่ยด้วยความที่ว่า เขาปล่อยให้เรานะคะ ถามว่าง่ายไหมมันค่อนข้างที่จะง่ายกว่า loan ตัวอื่น เพราะว่าหนึ่ง credit score ก็ต่ำกว่าสองปล่อยให้กู้ก็คือเยอะกว่า แต่ว่าคราวนี้เขาก็จะชาร์จเรา สิ่งหนึ่งที่เรียกว่า mortgage insurance premium นะคะ ทั้ง upfront แล้วก็แล้วก็รายเดือนไปจนถึงแบบ สามสิบ ปีเลย ไม่ว่าเราจะดาว สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์หรือเราจะดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็จะต้องจ่ายอีตัว insurance ตรงเนี้ยเรื่อยไป แล้วก็อย่างตอนที่เราจะไป closing ใช่ไหมคะ เราจะต้องเตรียมเงินไปเผื่อด้วย หรือว่าอันตรงนั้นอาจจะไม่ต้องเตรียมไปเผื่อ แต่ว่าเราเราอาจจะต้องแบบ ไปกู้เพิ่มเพื่อเป็นค่า closing cost นะคะ ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้คือเงินที่เราจะต้องเตรียมไว้หรือว่าเป็นเงินที่เราอาจจะต้องแบบว่ากู้เพิ่มออกไปอะไรประมาณนี้ คราวนี้ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่า เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเราจะต้องจ่ายแบบ สามสิบ ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเอาอีไอ้ mortgage insurance premium ตรงนี้เนี่ยออกไป เราก็จะต้อง ถ้าเราไม่ refinance อาจจะขายบ้านทิ้งหรืออะไรอย่างนี้เพื่อที่จะไม่ต้องจ่ายค่า insurance ตัวนี้แล้วนะคะ มันจะไม่หายไปเอง อีกอย่างหนึ่ง อาจจะไม่เหมาะกับการซื้อคอนโดนะคะ คือ ถ้าเราจะซื้อคอนโดโดยใช้ FHA loan ได้เนี่ย เราก็จะต้อง มั่นใจว่าตึกนั้นเนี่ยมันผ่านการ approve จาก HUD มาอยู่แล้ว HUD อะนะคะ มันเพชรมีเว็บไซต์อยู่เดี๋ยวเพชรสามารถแบบว่าแปะไว้ให้ได้ว่าจะไปเช็คได้ตรงไหนว่าเออตึกเนี่ยแบบ FHA approve ไหม เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเรารู้ว่าหนึ่งเรา มีเครดิตที่ยังไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยนะคะ FHA เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดี แล้วก็ นั่นนะคะมันทำให้เราแบบว่ากู้บ้านได้แบบง่ายกว่า แล้วก็ถ้าเรามองดูแล้วว่าแบบถ้าเราเช่าอยู่ตอนนี้อยู่ที่เดือนละพันห้าแล้วก็ถ้าเกิดเราจะซื้อแล้วใช้ FHA loan แล้วเราก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณแบบพันสองพันสามหรือพันห้าอะไรประมาณเนี้ยนะคะ และถ้าคิดว่าซื้อมันจะคุ้มกว่า ก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะใช้ FHA loan คราวนี้จะเข้าคำถามที่พี่แพมถามว่าเออ จะต้องทำยังไงทำไมถึงคนขายถึงไม่ชอบอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น เนื่องจากว่า FHA loan นะคะ มันจะมี restriction นิดหน่อยตรงที่ถ้าเป็นเรื่องของ appraisal นะคะ ถ้าสมมุติว่าเวลาที่ appraisal เข้ามาตรวจบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาจะต้องดูความเรียบร้อยของบ้านมากกว่าสินเชื่อประเภทอื่น อย่างเช่นแบบ พวกราวบันไดหรือว่าพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคือคนขายเขาไม่อยากจะดีล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ หลาย ๆ loan officer นะคะ เขาไม่ทำพวก FHA loan เพราะฉะนั้นหนึ่งถ้าสมมติว่า loan officer เนี่ยความรู้ไม่พอใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างล่าช้า เพราะฉะนั้นเพชรแนะนำนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำ pre approval เนี่ย หรือก่อนที่พี่แพมจะส่งลูกค้าให้ไปทำ pre approval โดยใช้ FHA loan เราควรที่จะตั้งคำถามแล้วว่า หนึ่ง loan officer คนนี้เขาทำ FHA loan มาแล้วกี่ครั้งนะคะ สองคือ อันนี้มัน in-house underwriting หรือเปล่า อย่างบางบริษัทนะคะเขา underwrite เองนะคะ ก็คือเขามี underwriter แบบนั่งอยู่โต๊ะข้างๆ อะไรอย่างนี้ เขาสามารถที่จะแบบว่าให้คนนั้นเขียนแบบพิจารณา loan ได้เลย ไม่ใช้เวลานาน ไม่ต้องไปผ่านบริษัทที่ สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ มันก็จะไวกว่า คราวนี้อย่างที่ สาม ก็คือเพชรอยากจะให้ถามเขาว่า turn time เป็นยังไงนะคะ
อือฮึ
ถ้าสมมุติเขาบอกว่าเนี่ย สิบสี่ วัน ยี่สิบ วัน มันเป็นไปได้นะคะที่ FHA จะปิดน้อยกว่า ยี่สิบ วัน อย่างบริษัทแบบที่เพชรรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาทำมันก็ สามารถปิดได้ไว คราวนี้ พอเรารู้ สาม อย่างนี้แล้วเนี่ย แล้วเราค่อยตัดสินใจทำ pre approval กับคนนั้น เพราะว่าอย่าง FHA บริษัทเพชรกับ FHA บริษัทอื่น มันก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่า turn time ไม่เหมือนกัน นะคะ
อืม
แล้วก็ อย่าง พอเรารู้แล้วเนี่ยว่าโอเค เราปิดได้ภายใน ยี่สิบ วันแน่นอนไม่มีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วเราตอนที่เรายื่น offer ไปเนี่ย เราเขียนไปในหัวกระดาษหรืออะไรยังไงก็ได้ว่า เนี่ยเราใช้ lender คนนี้นะเขาการันตีว่าเขาสามารถปิดได้ภายในกี่วัน อะไรประมาณนั้น
อืม ค่ะ ๆ
ยาวมากเลยค่ะพี่ขอโทษที
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ดีค่ะ อ่า ให้ความรู้มาก เพราะว่า อ่า พี่ก็อยากรู้นะ เพราะว่าพี่ก็มีลูกค้า FHA Loan อยู่ อ่า สองสาม คน ณ ตอนนี้ แต่ก็คือปัญหามันคือ เวลาเรา offer ไปอะ ไม่ว่ากี่บ้านกี่บ้านก็เหมือนเขาแบบ put เอฟ เอช เอ loan เนี่ยก็คืออันดับแรกที่เขาจะโยนทิ้งวางไว้เลยบอก เอฟ เอช เอ loan เหรอก็คือวางไว้ตรงนั้นก่อน แล้วก็คือเพิ่ง offer offer ไปเองค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว แล้วก็ offer เขียนจดหมายให้ seller อะไรน่ารักมาก seller แบบ touch มากบอกว่าอยากรับ offer เรา แต่ว่า agent เขาก็ guide seller นะเขาบอกว่าให้รอก่อน รออีก สองสาม วัน คือโทรไปถามเขาคุยกับเขาแล้วเขาก็บอกว่าให้รอก่อน คือเขาไม่อยากจะพิจารณาอ่า offer ของเราด้วยสาเหตุว่าเป็น เอฟ เอช เอ loan ก็คือเขารอให้มี offer อื่นมาที่ดีกว่า แล้วก็เพื่อที่จะเอา offer เราเนี่ย ซึ่งเรา offer ไปมากกว่าราคาขายอะประมาณ สองสามหมื่น
อือฮึ
เขาเอา offer เราไป negotiate กับอ่า loan อื่นก็คือ conventional loan นะคะ ก็คือก็ถามเขาแล้วเราก็เข้าใจนะว่าเพราะอะไรแล้วแล้วใช่ที่สิ่งที่พี่แพมจำได้เรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของเวลา เอฟ เอช เอ loan เวลา appraisal เขาส่ง appraisal มาเนี่ย ถ้าเกิดว่า loan มันไม่ผ่าน appraisal ก็คือว่า appraiser อ่าให้ออกมาน้อยกว่าราคาที่ buyer offer ไปเนี่ยนะคะ อันนี้เขาบอกว่า loan เนี่ย ตัวราคาเนี่ยนะคะมันจะติดอยู่กับตัวบ้านไปใน หก เดือน ซึ่งก็คือคนขายคนซื้อก็ไม่สามารถซื้อได้เพราะไม่มีเงินมาจ่ายส่วนต่าง คนขายก็ขายบ้านให้ไม่ได้เพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะขายราคาต่ำ แต่พอเขาเอาบ้านออกมาตลาด ทุกคน appraisal ไม่ว่า loan ใหม่ loan ไหนใช่ไหมคะ ก็จะรู้ว่าอ๋อบ้านหลังเนี้ย appraiser ประมาณสมมุตินะคะสามหมื่นต่ำกว่าราคาที่เขาอยากขาย คือมันก็เลยทำให้ seller นี่คือไม่อยากจะเลือกอ่า เอฟ เอช เอ loan ค่ะ
เข้าใจแล้ว ก็อย่างที่แนะนำไปอะนะคะว่า เอ เอฟ เอช เอ loan เหมือนกัน แต่ว่าแต่ละ loan officer เขามีระยะเวลาในการปิดไม่เหมือนกันนะคะ อย่างบางที่ค่ะจะเป็น สี่สิบห้า วัน คราวนี้เราถาม loan officer ไปก่อนเลยว่า turn time เป็นยังไง แล้วสามารถปิดได้ภายในกี่วัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันทำให้เราแบบว่าได้เปรียบคู่แข่งไปมากกว่านิดนึง คราวนี้อีกอย่างหนึ่งคือ เพราะอะไร loan officer ถึงได้ให้ลูกค้าเราใช้ เอฟ เอช เอ loan เพราะว่าอย่าง credit score ห้าร้อยแปดสิบ กับ หกร้อยยี่สิบ มันไม่ได้ต่างกันเยอะเลย ถ้าสมมติว่าเราจะ bump มันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นที่ว่า debt to income เยอะไปหรือเปล่า เขาสามารถปิดหนี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อกี้นึกได้แล้วก็ลืมอ่ะอย่าง ถ้าสมมุติว่าพี่แพมขายบ้านที่เป็นแบบสอง unit หรือสาม unit อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วลูกค้าบอกว่าจะใช้ เอ เอฟ เอช เอ อันเนี้ยมันไม่เกี่ยวเลยว่าเขามีคุณสมบัติต่ำ แต่อาจจะเป็นที่ว่าเขาอยากจะดาวน์น้อย เพราะว่าอย่างไอ้บ้านสองถึงสาม unit อะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเป็น conventional loan เนี่ยเราดาวน์แบบต้องเพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นเอ
อือฮึ
เอฟ เอช เอ เนี่ยเราสามารถใช้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ เพราะฉะนั้นพี่แพมสามารถใช้จุดเนี้ยไปขายกับคนคนขายบ้านได้ว่า หนึ่งคือ อาจจะโชว์เป็นอ่า bank statement หรืออะไรไงว่าเนี่ยเขามี fund เพียงพอที่จะเอาไป close แต่ว่าเขาอยากจะจ่ายแค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้น
แล้วมันจะคุ้มไหมคะน้องเพชร ก็คือว่าอยากจะจ่าย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แต่ต้องมานั่งจ่าย อ่า พี เอ็ม ไอ อะค่ะ พ อ่า Mortgage Insurance เนี่ยทุก ๆ เดือน
อย่างบางคนเขาอยากที่จะ ทำแบบเพื่อลงทุนไม่กี่เดือน หรือว่าแบบไม่อยากจะเอาเงินทั้งหมดไปจ่ายแบบ upfront ไปจมกับบ้านทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าอย่าง FHA ใช่ไหมคะเขา
อือฮึ
allow ว่าถ้าสมมติเป็นบ้านสอง unit หรือสาม unit อะไรเงี้ย unit แรกเนี่ยเราสามารถอยู่เองได้ อีกสอง unit เขาทำกำไรได้เท่ากับว่า
อือฮึ
จ่ายแค่แบบ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วที่เหลือเขาก็เอาแบบค่าเช่าค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ ใช่ค่ะ ก็สมเหตุสมผลเนาะ ก็คือมีลูกค้าติดต่อมาจากนิวยอร์กเหมือนกัน บอกว่าอยากจะได้ Duplex หรือว่า Triplex ก็คือเขาก็จะใช้ FHA Loan แล้วก็บอกว่าจะอยู่อีกหลัง ก็คงเป็นประมาณอย่างงี้นะคะ
ถ้าเรา
แล้ว
ลองนับดูอย่างสมมติว่าเป็นสมมติว่าซื้อสาม unit ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คนหนึ่งอยากจะดาวหนึ่งแสนอีกคนหนึ่งอยากจะดาวแค่สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์เราก็ลองนึกดูว่าไอ้ถ้าสมมติว่าเราดาวสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วเรานับไปอีกสามปี รวมค่าผ่อน รวมค่า insurance ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยมันถึงหนึ่งแสนหรือเปล่า บางทีมันน้อยกว่า เขาก็จะมองตรงนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ดีค่ะ เป็นความรู้ใหม่ที่พี่ก็คือดีมากเลยค่ะ เพราะว่าพี่ก็แบบตั้งคำถามว่า ทำไมอะ ทำไม FHA Loan ถึง อ่า offer และได้บ้านยากจังเลย แบบเปลี่ยน loan ดีไหม คือแบบว่าก็พยายามบอกลูกค้า
เป็นเพราะว่า คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีแบบ จะพูดยังไงดีไม่ค่อยมีความรู้เพียงพอจะบอกอย่างนี้ดีกว่าเกี่ยวกับเรื่อง FHA loan เพราะมันไม่ได้เป็น loan ที่ร้ายกาจขนาดนั้น จริงๆแล้วปล่อยง่ายกว่า conventional loan ด้วยซ้ำแต่คราวนี้เราต้องดูว่าตัว
อืม
lender เนี่ยเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะต้องขายตัว
อือฮึ
lender ไปว่าแบบ คนนี้เขาทำแบบคนอื่นเขาทำ conventional loan เรามี FHA แต่ไม่ได้หมายความว่า FHA เนี่ยจะปิดช้ากว่า
อือฮึ
conventional loan แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะกู้ไม่ผ่าน
อือ
จริงๆแล้วมันกู้ผ่านได้ง่ายมากกว่าด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่า อ่า อัน มีลูกค้าของแพมนะคะ เขาได้ FHA Loan มา แล้ว แล้วเขาบอกว่า Underwriter approve มันหมายความว่ายังไงคะ ก็คือคนที่เขียน loan น่ะ เขาบอกว่าเขาเป็น Underwriter เป็นคือเป็นออก
อันนี้ต้อง
Pre-approve
อัน นี้ต้องถามที่แบงค์นั้นเลยเพราะว่าเพชรไม่แน่ใจ
Len Lender ให้ อืม อันนี้ อันนี้พี่ก็งงเหมือนกัน พยายามโทรถามเขา สรุปแล้วนี่ก็คือ loan ผ่าน Underwriter แล้วเหรอ เขาบอกว่าไม่ แต่ Underwriter approve
มันมัน อืม อ่า อันนี้เพชรไม่แน่ใจแบงก์อื่น แต่ว่าที่ธนาคารของเพชรมันจะมีอย่างนี้ underwriter approve income กับ credit เหลือแค่ appraisal พอเราได้บ้านปุ๊บแล้วเราค่อยไปเอา
อือฮึ อือฮึ
appraisal แล้วเขาก็จะแบบว่ารับเป็น
อือฮึ
clear to close ไป แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาบอกว่า
อ๋อ
underwriter approve ไอตัว income กับ credit แล้วเนี่ย ไอใบนั้นเนี่ยนะคะ มันคล้ายๆกับว่าไอใบ pre-approval ใบนั้นเนี่ยคล้ายๆกับเป็นเงินสดเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามัน approve แล้ว เหลือแค่ว่าบ้านเนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ โอเคค่ะ พี่จะได้ไปอธิบายให้ อ่า แบบสู้เพื่อลูกค้าของพี่คนนี้ค่ะ เพราะว่าเขาก็อยากได้บ้านมาก ก็คือ offer ไปก็คือไม่ได้สักที ก็คืออาจจะด้วยเหตุผลเพราะ FHA Loan ด้วย แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นหรอก ก็คืออาจจะมีอย่างอื่นด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าเขามี Home Sale Contingency แต่ก็คือแบบเหมือนกับว่าถ้าเกิด
อือหือ
FHA Loan วี เอ Loan แล้วก็ Conventional เนี่ย คือเขาเอา เอฟ เอช โอ FHA อะค่ะ วางไว้ aside เลย แล้วก็อันดับ สอง มาก็คือ วี เอ ก็คือเขาจะไป เขาจะไปดู Conventional ก่อนมากกว่า
ก็อย่าง
เพราะฉะนั้นก็อาจจะ อือฮึ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความเข้าใจผิดของ
มันน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าค่ะ เราอาจจะต้อง educate เขาแล้วก็อย่างแทนที่จะเขียนแบบ love note ใช่ไหมคะพี่ใน card ให้เขียนไปเลยว่า
อือฮึ
FHA ทำโดยใคร แล้วก็แบบ
อือฮึ
อ่าปิดภายในกี่วัน แล้วก็แบบเป็น in-house underwriting อ่าอะไรประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตรงนั้นมันน่าจะเป็นจุดขายที่ดีมากกว่า
อือฮึ โอเค In-house underwriting ก็ make note เลยค่ะ make note เลย เผื่อ
ค่ะ
เผื่อลูกค้าจะได้บ้านสักที
พี่ เพชร เพชรแนะนำว่าอย่างพี่มีใบ pre-approval ของลูกค้าอย่างเงี้ยลองโทรไปคุยกับอ่า loan officer ดูว่า อย่างอย่างที่เพชรบอกอะค่ะ พี่ว่าเราต้องถามอะไรเขาบ้างอือฮึ
ค่ะ ๆ เป็นความรู้ที่ดีมากเลยค่ะน้องเพชร ขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะที่สละเวลามาให้พี่ แล้วก็พี่ก็แบบเป็นคำถามให้ตัวเองด้วย เป็นคำถามให้ลูกค้าด้วยว่า เอ๊ะ สรุปแล้ว FHA Loan แล้วดีหรือไม่ดี ก็คือบาง บางที อะ เขาอาจ คือ Seller อาจจะมองว่า หรือยังไงไม่รู้นะ อาจจะมองว่า โอเค Buyer คนนี้ income น้อยหรือเปล่า จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลย จริง ๆ แล้วเขาอาจจะมี income จนถึง หนึ่งล้าน ใช่ไหม ก็คือแบบว่าพี่ก็จะได้ให้ความรู้เขาด้วยว่า ไม่ใช่เพราะเขา income น้อย แต่อาจจะเพ เพราะว่าอาจจะ income เยอะ แต่ว่า Debt to income ratio นี้อาจจะมากกว่าคนทั่วไป ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะอ่าแล้วก็อ่าเดี๋ยวขอสองนาทีเนาะที่เพชรบอกว่าเพชรไม่ค่อยทำ FHA แล้วก็ส่วนใหญ่จะทำพวกแบบว่าเป็น conventional หรือเป็น jumbo มากกว่าหนึ่งเพราะว่าตลาดของเพชรมันไม่เหมือนกัน อย่างตลาดในนิวยอร์กใช่ไหมคะ
อือฮึ
มันเป็นส่วนใหญ่เป็นคอนโดเป็น co-op ซึ่งไอ้พวกตึกๆอย่างเงี้ย
อืม
FHA มันมันไม่ fly อยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งคืออย่างแต่ละธนาคารใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่า FHA เนี่ย คนอย่าง Ginnie Mae ก็คือเป็น investor นะคะ เขาบอกว่า credit score เนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นที่ ห้าร้อยแปดสิบ บางธนาคารเขา bump ขึ้นไปเป็น
อือฮึ
หกร้อยสี่สิบ หรือว่าเป็น หกร้อยห้าสิบ มันมันก็เลยต่างกันตรงนี้
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เพชรไม่ได้ทำเยอะประมาณ
อือฮึ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็เป็นความรู้ที่ดีแล้วค่ะ ก็หวังว่าแบบว่าทุกคนนะคะ อ่า ที่ติดตามอยู่นะคะ ก็ อ่า เป็นความรู้ ขอบคุณน้องเพชรมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีความรู้ดี ๆ นะคะ ในเรื่องของ การ อ่า ใช้ loan ซื้อบ้านขายบ้าน แล้วก็การเตรียมตัวซื้อบ้านขายบ้านนะคะ ก็ติดตามน้องเพชรได้นะคะ ที่ช่อง YouTube ของน้องเพชร ลิงก์ไว้ข้างล่าง แล้วก็ของแพมก็ช่องนี้นะคะ search หา Pam Covey Home and Finance นะคะ อ่า ขอบคุณมากเลยนะคะ น้องเพชร ไม่ ไม่กวนเวลามาก เพราะว่าเวลาเป็นสิ่งมีค่าเนาะ
<laughs> พี่แพมขอบคุณมากเลยชอบชอบมาออกอ่าอ่าวิดีโอพี่แพมเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้า
มีอะไรจะ เจอกันคราวหน้าค่ะ แล้วไว้พี่ไปนิวยอร์กเนี่ย เดี๋ยวพี่จะ อ่า โทรหานะ
แวะมาได้เลยค่ะพี่ <laughs> ได้ค่ะ
ค่ะ โควิดกำลังมาอีกรอบเนี่ย เลยไม่กล้าไปเลยค่ะ
<laughs>
โอเคนะคะ ขอบคุณน้องเพชรมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ